สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดู อ่า ชะตาโดยรวมนะคะ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของคนลัคนาราศีเมถุนนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะ สามารถที่จะรับฟังได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ เรามาดูกันดีกว่า ชะตาโดยรวมในปี สองห้าหกแปด นี้ของคนลัคนาราศีเมถุนจะเป็นอย่างไร หนึ่งถ้วยอ่ะ การเริ่มรักใหม่ การเจอเจอรักครั้งใหม่ การเจอเจองานใหม่ รักใหม่ได้หมดนะคะ เอ่อ ปีนี้น่าจะเป็นปีที่คุณน่าจะได้ผ่อนคลายในชีวิตแล้วค่ะ หนึ่งถ้วยนี่บางครั้งมันเหมือนกับชีวิตคนเราจะสุขสบายขึ้นนะคะ โดยเฉพาะสภาวะจิตต้องบอกว่าจิตวิญญาณ บางคนอาจจะค้นพบ เอ่อ ค้นพบความรู้สึกของตัวเองค้นพบเจอแล้วว่าฉันอยากจะทำงานอะไร ค้นพบเจอแล้วว่าฉันอยากจะมีชีวิตแบบไหน ค้นพบเจอแล้วว่าฉันอยากจะไปอยู่กับใคร เออ มันเป็นลักษณะเหมือนความสุขทางใจนะคะ ที่คุณจะได้เจอใน ใน ในปีนี้นะ อ่ะ ก่อนหน้านั้นอาจจะยัง ยังสับสนมึนๆงงๆ เออ ยังหาตัวตน ยังหาจิตใจของตัวเอง ยังไม่เจอ ยังไม่เข้าใจความรู้สึกของตัวเองก็ได้ แต่ในปีนี้นะคะ คุณจะเข้าใจความรู้สึกค้นพบตัวเอง เขาเรียกว่าค้นพบตัวเองได้นะคะ นำไปสู่ อ่า ความสุขทางใจได้ และอาจจะเป็นปีที่คุณอาจจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างจะดีนะคะ เอ่อ บางครั้ง งานก็ดี สภาวะที่ดีมันก็ทำให้จิตใจเราดีได้ด้วยเนาะ มีเกณฑ์จะได้พบรักใหม่นะคะ รักใหม่ เริ่มต้นรักใหม่ เจอรักที่ มันเป็นรักที่เราผ่าน ผ่านชีวิตมาเยอะแล้วนะคะ คุณกับเขาล้วนแล้วแต่ผ่านชีวิตมาเยอะแล้ว เขาเรียกว่ามีประสบการณ์ชีวิตเยอะแล้ว ดังนั้น ความรักครั้งใหม่ที่คุณจะได้เจอเจอในปีนี้มันจะเป็นรักที่เข้าอกเข้าใจกัน เป็นรักแบบผู้ใหญ่นะคะ แต่ไม่ใช่ถึงขั้นแค่สวัสดีตอนเช้า แล้วก็กู๊ดไนท์ตอนกลางคืน แต่ละวันแค่นั้นก็ไม่ใช่นะคะ มันคือความเข้าอกเข้าใจกัน ไม่จำเป็นต้องมานั่งแบบ คอยจิกกันนะคะ โทรทุกห้านาที เธออยู่ที่ไหนทำอะไรไปกับใครกินข้าวกับใคร คือไม่จำเป็นต้องรายงานขนาดนั้นไง มันเป็นอะไรที่อะถึงเวลาเธอก็ไปทำงานทำงานของเธอ แค่บอกสักนิดว่าวันนี้ไปทำงานอะไร เอ่อ แล้วเราคุยกันตอนกี่โมง เจอกันตอนกี่โมง แค่เนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่เข้าใจเอื้อเฟื้อเอื้ออาทรกันมากกว่านะคะ งานคุณมีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ ในตำแหน่งที่มันสูงขึ้นเป็นตำแหน่งที่คุณรอคอยมานานก็ได้ เป็นตำแหน่งที่คุณรู้สึกว่าคุณพึงพอใจอ่ะ หรือคุณมีเกณฑ์จะได้ เริ่มกิจการงานนะคะ เริ่มกิจการงานอะไรสักงานหนึ่งที่งานที่คุณ มันเป็นความสามารถ เฉพาะบุคคล มันเป็นความความชอบส่วนตัวของคุณอะ เวลาคุณจะทำกิจการส่วนตัวอะไรเนี่ย เราต้องทำอะไรที่ใจเรารักนะ ถ้าไปทำอะไรตามกระแส แล้วใจเราไม่ได้รักเขา ใจเราไม่ได้รักในอาชีพเนี่ย มันจะถึงทางตัน ทำไปสักแป๊บหนึ่งมันจะถึงทางตัน แต่ถ้าคุณทำอะไรที่มันเป็นความชอบของคุณ อย่างเช่นคุณ คุณอาจจะชอบเลี้ยงปลา คุณก็จะมีความรู้สึกว่าอยากจะถ่ายคลิปปลา อยากจะเลี้ยงปลาตัวนี้ อยากจะผสมพันธุ์ปลาตัวนี้ อยากจะอะไรอย่างเงี้ย คุณจะหมั่นศึกษาข้อมูลและต่อยอด ต่อยอดความรู้เพื่อที่จะมานำเสนอ เพื่อที่จะมาขายสินค้าของคุณอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะ คุณจะได้เจองานที่คุณชอบแล้วมันจะทำได้ดี การงาน การงานใครทำงานประจำอยู่ คุณมีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือมีเกณฑ์จะได้ร่วมงานกับคนที่ คนที่จิตดี <laughs> คนที่คุณอยู่แล้วรู้สึกว่า สบายใจไม่ต้องไป ไม่ต้องไปอะไรอะ ไป ไปแข่งขันอะไรกับเขาเนี่ยเห็นไหม คุณมีเกณฑ์จะบรรลุทางธรรมได้ด้วย คนราศีเมถุนนะ มันเหมือนกับการตกผลึกในจิตวิญญาณของตัวคุณเองแล้วอะ คุณเข้าใจ เข้าใจจิตวิญญาณ บรรลุทางธรรม อย่างน้อยก็ เข้าใจโลกนะคะ เข้าใจโลก รู้ว่าอะไรคือความ ความเที่ยง อะไรคือความไม่เที่ยงนะคะ เขาเรียกว่าได้ปลดปล่อยจิตวิญญาณตัวเองนะคะ หลุดพ้นจากสภาวะความอึดอัด แล้วก็ได้รู้ด้วยว่าจริงๆแล้วคุณอาจจะลงมาทำอะไรเพื่ออะไรควรจะไปทำอะไรนะคะ เขาเรียกว่าปีแห่งการค้นพบตัวเอง ค้นพบจิตวิญญาณตัวเองด้วยนะคะ นอกจากทางโลกแล้วในทางธรรมในทางจิตวิญญาณคุณก็จะได้ค้นพบด้วย ถ้าไพ่สองใบนี้สลับกันเมื่อไหร่นี่จบปิ๊งเลยนะ พอดีมันไม่ได้สลับกัน หนึ่งถ้วยมาก่อนมาก่อนแฮงแมนเนี่ยก็แสดงว่าคุณก่อนหน้านั้นน่ะคุณไม่เจอตัวตนของตัวเอง อึดอัดอ่ะอึดอัดว่าฉันเป็นใครอ่ะ ฉันมาทำอะไรอ่ะ ฉันต้องการอะไรอ่ะ หรือคุณอาจจะไปเจอเจอผู้ที่ชี้แนะคุณนะคะ ผู้ที่ชี้แนะคุณให้คุณเข้าใจถึงสภาวะแก่นแท้ในตัวคุณนะคะ หรือทำอะไรบางอย่างที่คุณไม่แตกฉาน แล้วคุณไปเจอเจอคนที่เขามีความรู้มีประสบการณ์สูงมา มาตีความอ่ะ มาตีความตรงนี้ให้คุณเข้าใจถึงแก่นได้ คุณก็เลยรู้สึก อ๋อ มันอย่างนี้นี่เอง เก็ตแล้ว เคลียร์แล้วนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่มัน มันสลับตำแหน่งกันปุ๊บนี่นะ มันเหมือนกับถ้าเกิดไพ่สลับแบบนี้นะ มันไม่มีวันที่จะได้เจออะค่ะ มันก็ยังจะอึดอัดอย่างนั้น ก็ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชะตาคุณนะ ที่เป็นไพ่ลักษณะแบบนี้ เออ ค้นพบ ค้นพบสัจธรรม ค้นพบแก่นของปัญหา สามารถ อ่า เขาเรียกว่าไงอะ รู้ปมของปัญหา ปมแห่งความอึดอัดในชีวิตคุณ รู้จิตวิญญาณของตัวเองได้ นั่นแหละค่ะ มันเป็นที่มาของหนึ่งถ้วยตรงนี้นะคะ Knight of Swords Knight of Swords The Empress อ่าฮะ ในในเรื่องของการงานนะ การงานน่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีเกณฑ์ที่จะมีคนมาอุปถัมภ์ในเรื่องของการงานคุณก็ได้นะคะ มีคนที่จะมาดึงคุณขยับขึ้นในตำแหน่งที่สูงๆก็ได้ หรือคุณอาจจะได้ไปเจอเจอกับผู้ทรงฌานผู้ปฏิบัติสูงๆก็ได้นะคะ จะเป็นเพศไหนก็ได้นะ เพราะเดี๋ยวนี้คนบรรลุทางธรรมอ่ะ ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นผู้ชายไง คฤหัสถ์ที่เป็นเพศอื่นๆน่ะ โดยเฉพาะจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายในที่เขาบรรลุทางธรรมน่ะ มีเยอะแยะเลย คุณอาจจะได้ไปเจอเจอคนคนเนี้ยมาไขปมปริศนาในใจของคุณได้นะคะ ในเรื่องของการงานมีเกณฑ์จะได้ เอ่อ ขยับชนชั้น บางคนอาจจะได้ขยับมาเป็นคุณหญิงคุณนายมาดามจากรักใหม่ของคุณก็ได้นะ มันจะได้เจอแบบปุบปับอะค่ะ ทุกอย่างมันจะเพียงแค่เสี้ยววินาทีหนึ่งเอง มันเหมือนคนบรรลุอะ เวลาบรรลุมันก็แค่เสี้ยววินาทีหนึ่งเองนะ สิ่งที่มันจะเกิดก็คือในเกิดกับคุณในเรื่องของจิตวิญญาณ มีคนมาแนะนำคุณประโยคเดียวตึ๊ง คุณอาจจะคลายคลายปมปริศนาตรงนั้นได้ปั๊บเลยนะคะ และเรื่องของการงานแน่นอนที่สุดว่าคุณก็จะได้ จะได้ขยับตำแหน่งที่สูงขึ้น มือจะมีคนมาอุปถัมภ์ในชีวิตของคุณนะคะ ให้คุณมียศมีศักดิ์ ให้คุณมีชีวิตที่สุขสบายสบายนะคะ และปีนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ ได้ ได้ ได้พบรักกับคนที่เขา เขามีงานที่มั่นคง และสามารถทำให้คุณเป็นเศรษฐีนีเป็นคุณนายเป็นมาดามได้อะค่ะ หรือถ้าเกิดคุณไม่มีความรักนะ คุณก็อาจจะได้ไปเจอเจอสภาวะแวดล้อมคนดีๆที่เขา ที่เขามีความจริงใจกับคุณอะ ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะเจอแต่คนไม่ได้จริงใจกับคุณป่ะ แต่ในปีนี้คุณอาจจะได้เจอเจอคนที่จริงใจกับคุณ เอาเป็นว่าสถานะความเป็นอยู่ของคุณ คุณจะอยู่แบบสบายสบายนะ ดี เอ็ม เพรส อะ มีพร้อมทุกอย่างนะคะ มีโภคทรัพย์ มีอสังหา มีความเป็นอยู่ มีชีวิตที่สุขสบาย ไม่มีอันตรายอะไรใดๆที่จะมาก่อกวนคุณน่ะ เออนะ มันเป็นความ ความเอื่อยเอื่อยเฉยเฉยที่ดีนะ <laughs> ที่ดี แต่ก่อนหน้า ก่อนหน้านั้น ก่อนที่คุณจะมาถึงจุดนี้ได้ แม่หมอเชื่อว่าคุณผ่านความอึดอัดและผ่านความ ความที่คนจิกกัดคุณน่ะ <laughs> คนที่คิดไม่ดี คนที่จิกกัดคุณน่ะ มาตลอดมาเนิ่นนานพอสมควรเหมือนกันนั่นแหละ แต่มัน มันน่าจะจบออกจากตรงนั้นไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ แม่หมอว่านะ เตรียมที่จะอยู่แบบสบายๆ อยู่แบบคุณนงคุณนายดีกว่าค่ะ อ่ะ ต่อไปสิ True Love นี่โห อ่ะ เน้นในเรื่องของรักนะคะ รัก รักจริงๆ สำหรับคนที่ไม่ ไม่ ไม่ได้อยากจะบรรลุทางธรรมหรือเข้าสู่ทางธรรมหรือปลีกวิเวกอะไรแล้วแต่นะ ถ้าคุณยังต้องการในเรื่องของความรักเนี่ย คุณจะได้เจอคู่รักที่เป็นคู่แท้คู่ twin flame ของคุณ คู่คนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีจิตวิญญาณที่สูงเหมือนกับคุณ เออ พูดง่ายๆเป็นคนที่มีศีลเสมอกับคุณนี่แหละค่ะ เป็นรักแท้ของคุณ รักที่จะทำให้คุณมีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายได้ บางทีคุณอาจจะไปเจอนารีอุปถัมภ์ก็ได้ ถ้าเป็นผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงคุณก็จะได้ไปเจอเจอสามีอาจจะเป็นต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะ อ่าฮะ ยังไงต่ออีก King of Swords โอ้ย King of Pentacles มาเลย ป๊าด <coughs> อ๋อ สิบดาบเนี่ย เห็นไหมคุณจะจบ จบสิ้นในเรื่องของ เรื่องของวิบากกรรม The Sun ตามด้วย The Sun มาเลยอ่ะ จบ เขาเรียกว่ากรรมเก่าของคุณอ่ะ มันจบอ่ะ มันจบ ปีนี้คุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ความสุขสมหวัง การได้คู่หรือการได้กัลยาณมิตรก็ได้นะคะ บางคนถ้าไม่มีคู่ก็อาจจะไปถึงกัลยาณมิตร พี่น้องเครือญาติครอบครัวได้หมดนะคะ ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณใหม่นะคะ ให้คุณมีชีวิตที่แบบสุขสบาย มั่งคั่งร่ำรวย ใน ในปีนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เป็นเศรษฐี เศรษฐีไปจนถึงมหาเศรษฐีได้นะคะ อาจจะมาจากคู่ครองของคุณก็ได้ อาจจะมาจากงานที่คุณทำก็ได้นะคะ งานกิจการส่วนตัวที่คุณทำก็ได้นะคะ นำไปสู่ความมั่งคั่ง เพราะ King of Pentacles เนี่ยมัน มันไม่ใช่รวยแบบ แบบถูกหวยนะ มันเป็นรวยจากคนเอามาให้หรือการดีลงานธุรกิจหรือการทำธุรกิจหลากหลายอ่ะเหมือนเจ้าสัวมีธุรกิจเยอะแยะอย่างนั้นนะคะ เป็นลักษณะการรวยแบบนั้น แต่คุณจะมั่งคั่งและร่ำรวย และก็จะมีชื่อเสียงเด่นดังด้วยนะคะ ในกรณีที่คุณทำเกี่ยวกับพวกสายการบันเทิงหรือสายราชการ อาจจะได้เลื่อนขั้นแบบเป็นอธิบดีกรมคณบดี อธิการบดี รัฐมนตรีอะไรอย่างเงี้ย จะได้ตรงนั้นมานะคะ ถ้าเป็นเจ้าของกิจการก็รวยแน่นอน คือยังไงก็จะรวย ไม่ว่าคุณจะจับทางไหน ไม่ว่าจะเป็นคู่กิจการงานส่วนตัวรวยเฮงปัง มีชื่อเสียงเด่นดัง มียศศักดิ์ด้วย จบนะคะ จบในเรื่องของวิบากกรรม คนที่คิดไม่ดีกับคุณมาตลอด คนที่ เอ่อ คนที่ทำร้ายคุณ คนที่พยายามจะเข่นฆ่าคุณก็แล้วแต่นะ คนที่พยายามทำทุกวิถีทางที่จะให้คุณไม่ได้งงหัวขึ้นอ่ะ พูดง่ายๆแหละ มีคนหมั่นไส้อิจฉาชิงชังคุณมาตลอดน่ะ จบตรงนั้นนะคะ เสมือนโดนกวาดออกไปจากชีวิตคุณ แค่ The Sun กับ The Empress กับ King of Pentacles มานะ ไม่บอกว่ามันก็กวาดพวกนี้ไปได้หมดแล้วแหละ เอ่อ คงไม่ต้องเปิดต่อแล้วมั้ง เพราะว่ามันก็ดีดีแล้วอะค่ะ อ่า เพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าคุณอยู่ในสถานะที่ ที่ ที่ ที่สูงแล้ว มีพร้อมทุกอย่างแล้วนะคะ เอ่อ บางครั้งอะตัวคุณเองอะค่ะ ตัวคุณเองอาจจะมี มีอีโก้ มีอีโก้ หรือความอารมณ์ร้อนบางอย่างนะ ก็ ก็ให้ลด ลดตรงนี้ลงนะคะ ลดตรงนี้ลง เพราะว่าบางครั้งคำพูดที่ตรงจนเกินไปของคุณอะ มันอาจจะก่อศัตรูหรือก่อความอึดอัด ก่อปัญหาอะไรให้กับคุณก็ได้นะคะ ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของ เอ่อ ต่อมต่างๆในร่างกายนะคะ ในเรื่องของ ภัยจากเชื้อโรค จากอากาศ จากธรรมชาติมากกว่านะคะ รวมถึงเรื่องของกระดูกกระเดี่ยว แล้วก็อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ จะ อ่า ก็อาจจะไม่เล็กน้อยนะคะ ถ้าเกิดคุณต้องมีการผ่าตัด ถ้าต้องมีการผ่าตัดนะคะ ในปีนี้คุณก็จะปลอดภัยนะคะ เพราะมันอาจจะหมายเหตุถึงตรงนั้นได้นะคะ แต่ถ้ามีอุบัติเหตุหรืออะไรคุณก็จะรอดปลอดภัยนะคะ ก็ไม่ ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้มีอันตรายร้ายแรง อืม แต่ก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับสุขภาพด้วย แต่สุขภาพที่สุดแล้วคุณก็ยังจะปลอดภัยดีนะคะ อ้อ แล้วก็ให้ระวังอีกอย่างหนึ่งคือโรคอ้วน <laughs> โรคอ้วนได้นะคะ กินเยอะสุขสบายเกินนะคะ เอ่อ กับอีกกรณีหนึ่งถ้าคุณมีคู่ปีนี้แล้วถ้าต้องการที่จะอยากจะได้บุตร การได้บุตรของคุณอาจจะต้องมีการผ่าตัดอะค่ะ สิบดาบ คือมันจะต้องมีการใช้มีดผ่าตัด เอ่อ เกิดการเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะคะ เอ่อ ก็คืออาจจะต้องไปทำกิฟต์ก็ได้นะคะ แต่คุณก็จะได้บุตรที่เป็นอภิชาติบุตรมาเช่นเดียวกัน เออ โอเคเนาะ เอาเป็นว่าสุขสมกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ ไม่ว่าจะชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองความสะดวกสบาย ความเป็นเศรษฐีนะคะ เอ่อ หรือกิจการที่มันมั่งคั่งร่ำรวยตรงนั้นนะคะ โอเคเนาะ อ่ะ ยินดีกับคุณตามนี้นะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ค่ะ